สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นายฮ้อยพาเลาะที่เคารพรักครับพี่น้อง เมื่อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิงลูกชายนะครับ สุดหล่อ นะครับ นี่คือเจ้าโก้กาฬสินธุ์นะครับ ลูกไส้เอ่อ เค เอฟ หกแปด นะครับ ลูกไส้ เค เอฟ หกแปด อายุสองปีห้าเดือนพี่น้องครับ นี่ นี่นี่นี่ป๊อดไข่ไหม ตายซื่อๆนี่ เพิ่นค้าเสื่องเท่าไหร่พอ
พันหนึ่ง
อ๋อตัวละพันพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องครับเบิงเบิงเบิงใหญ่ สูงร้อยหกสิบพี่น้องครับเขาเคยวัดกันแล้วคุกงวดตัวนี้นะครับ เจ้าโก้กาฬสินธุ์ นี่เบิ่งเอาเลย ร้อยหกสิบ อายุสองปีกับห้าเดือน ตอนนี้เต็มวัยเลย เต็มวัยด้วยพันธุกรรมนะครับ เสื่องเก่งบ่พอ
มันก็เริ่มดีแล้วล่ะ
โอ้ ปัดโธพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งสะอ่อนบ่สะอ่อนบ่ พูดล่ะ พูดล่ะพูดล่ะ
น้อง
ปาด แดงจึงคืง นี่สีพอนะครับ สีพอเลย อ่าเจ้ากาเลเคหกแปดนะครับ นี่ สีพอสไตล์พอนุ่มๆนี่ ตอนนี้เปิดผสมได้ลูกแล้วแม่นบ่พอ
แม่ ได้ หลายตัวแล้วอยู่บ้านกับเด็กกับลูก
งามบ่
งามอยู่
แดงจึงครึ่งบ่
เลือดแดง
ปัดโธ
ลูกแดงได้
โอ้ยพี่น้องเบิ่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 งไข่เบิ่งไข่เบิ่งหางพุ่นน่ะเบิ่งไข่ ไข่ตรงเป๊ะเลยพุ่นน่ะมือ
เบิ่ง
เบิ่งขอแข้งขอขาเบิ่งท้ายเบิ่งต้นเบิ่งโต งามคักพี่น้องครับนี่ นี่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  นี่ มื้อนี้แบ่งปันพี่น้องเกษตรกร เอฟ ซี สำหรับมีงัวพอพันธุ์ มีควายพอพันอ่ามีมีมีงัวมีงัวแม่พันธุ์ได้หลายเนาะพอเนาะ
แม่น
เอาไปจับสัตว์เนาะ เพราะว่ามันมันบางเทื่อมันเสื่องบ่ติดเฮาลำบาก
แม่น
อืม ผู้ใดมีงัวอ่าแม่พันธุ์สิบโตยี่สิบโตขึ้นนี่โอ้ เป็นตามไปพัฒนาพี่น้องเพราะว่าตัวนี้
เขามาเซิง บ่ได้เอามาอีกเลยเหรอ
เออทับตัวไหนนี่เรียบร้อยตัวนั้น <laughs> เบิ้ลสองเบิ้ลสามโอ้ยพี่น้องครับเบิ้ง ป๊อดร้อยหกสิบใหญ่คักเด้ หัวหลุนเลย นะครับพุ่นหัวหลุน เอา พี่น้องครับเฮาเปิดกันอยู่ห้าหมื่นสามครับพี่น้องครับ ห้าหมื่นกับสามพันครับพี่น้องครับ นี่ เอาราคานี่ต่อรองได้นิดๆผู้ใดสนใจทักเข้ามาเลยนะครับทักเข้ามาตามเบอร์ที่ใต้คลิปนะครับผมสิบอกพี่บอกน้องนะครับนี่เห็นบ่เบิ่งกันจ้อๆชัดๆเบิ่งหน้าเป็นยังไงคือพอหักบ่ปะโถขานี่ป่านสร้างไข่นี่ป่านโอ้โหเบิ่งเบิ่งพี่น้องครับพูดล่ะโอ้ยเจ้าโก้กาฬสินธุ์เอาเฝ้าเฝ้าซ่าบ่ท่านห้าหมื่นกับสามพันเป็นราคาที่โอ้จักสิว่าจังไดพี่น้องครับสองปีห้าเดือนเอาลูก เค เอฟ หกแปด มาเอาเลยหรือว่าเมืองโตกิ่งอยู่ฟาร์มก็ได้นะครับบ้านหนองไผ่บ่พ่อนี่หนองไผ่ตำบลไผ่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
ลงไปหมู่สองตำบล
นี่มาเลยมาเลยมาเลยหรือทักเข้าเบอร์โทรศัพท์เอ่อผมที่ปักหมุดไว้นะครับใต้คลิปโก้กาฬสินธุ์ลูกไส้กาเลต เค เอฟ หกแปด นะครับเอาเข้ามาเลยครับพี่น้องครับนี่ทักเข้ามาเลยครับพี่น้องครับโอ้ยงามครับพี่น้องครับจังไดบานี่ลูกไส้เจ้าโก้กาฬสินธุ์แดงจึงครึ่งเป็นจังไดอาทิตย์เดียวพี่น้องครับเป็นยังไงนี่ผลงานตัวเลขในฟาร์มมันบ่พอนี่
แม่น
ป๊าดเบิ่งเอาพี่น้องครับเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งตาดหลังเบิ่งตาดหลังเบิ่งสีเอา
เครื่องสามตู้
ป๊า
อยู่ในคอกเขานี่ขายไปละสอง
ด เบิ่งสีเบิ่งสีโอ้โหนี่แม่นี่แม่เป็นจังไดครับ
แม่ลูกไทยเล่น
เป็นจังได โอ้งัวไทยๆเป็นจังไดพี่น้องครับเอาสุดยอดกับผลงานนะครับเจ้าโก้กาฬสินธุ์ลูกไส้กาเลต เค เอฟ หกแปด ทักเข้ามาเลยครับพี่น้องครับ